สวัสดีครับ สถานีตำรวจภูธรดอนหญ้านางขอประชาสัมพันธ์ การป้องกันการถูกฉ้อโกงทางออนไลน์ครับผม เชิญรับชมได้เลยครับ
ข้อความแรกที่ผมได้เนี่ยวันที่ สิบ พฤษภา
ค่ะ
อีกข้อความหนึ่งผมได้วันที่ สิบแปด ทีนี้หัวมันจะเขียนไว้ว่า K-Bank เลย
โอ้ เหมือนเลยอะ
เหมือนเลย และข้อความเนี่ยอ่ะทีมงานก็อินเสิร์ตได้ เป็นข้อความว่ามีผู้เข้าสู่ระบบธนาคารของคุณจากอุปกรณ์อื่น หากไม่ได้ดำเนินการด้วยตนเอง โปรดติดต่อทันที แล้วมันให้กดลิงก์นี้
คือที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยค่ะ
เนี่ยฮะ
เป็นของทางเจ้าหน้าที่นะ เอามาให้ดูว่าเหยื่อโดนแบบนี้
ใช่
ปรากฏว่าของพี่ไก่ก็คือเป๊ะ ข้อความเดียวกันเลยค่ะ
แล้วตอนแรกที่ผมได้ อย่างตอนแรกที่ผมข้อความแรกผมได้วันที่สิบเนี่ย ผมนั่งอยู่คนเดียว
อืม
ผมก็ไม่ได้สังเกตอะไร
อืม
แต่เมื่อวันที่สิบแปดเนี่ยตูนอย่างที่บอกเมื่อกี้ ผมนั่งอยู่กับแม่อยู่กับป๊า
ค่ะ อืม
ได้พร้อมกันสามคน ก็ยังงงกันอยู่เฮ้ยอะไรแล้วคือผู้สูงอายุบางทีก็จะตกใจอ้าวมีคนเข้าสู่ธนาคารอ่ะ
อ้อ
เข้าระบบเราแล้วหัวเป็น K-Bank อย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่าวันนี้ที่ตำรวจมาแถลงเนี่ย มาพร้อมกับอุปกรณ์ที่เรียกว่าเครื่องจำลองสถานีฐานนี่ครับ คือพวกมิจฉาชีพเนี่ยเอาเครื่องนี้ใส่รถตูน
อืม
แล้วตะเวนขับไป ขับปุ๊บ ขับไปส่งสัญญาณไป ดังนั้นที่อยู่ในรัศมีของกล่องเนี่ย ข้อความคนแถวนั้นจะได้ข้อความพร้อมๆกันหมด
อืม
ได้ข้อความพร้อมๆกันหมด และเป็นข้อความทำนองเดียวกันนี่เห็นไหมคุณผู้ชมนี่ใส่ลงไปในรถ
ง่ายแค่เนี้ยเหรอคะ เอาใส่รถแล้วก็ขับไปแค่เนี้ย
คือง่ายแค่นี้ก็จริงนะตูนแต่วันหนึ่งส่งได้มากกว่า สองหมื่น ข้อความ
คือหมายถึงว่าคนที่จะเป็นมิจฉาชีพอะพี่ไก่
มันทำแค่นี้
แค่เนี้ยใส่รถอะไรก็ได้
แล้วก็ขับขับไปแค่นี้
เออ
หนึ่งคุณผู้ชมฮะส่งได้วันละ สองหมื่น กว่าข้อความดังนั้นใน สองหมื่น กว่าคนที่ได้รับมันต้องมีสักคนที่กดเข้าไปด้วยความตกใจ
อืม
และส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ
สองคำถามก็คือเฮ้ยแล้วมันใช้ช่องสัญญาณอะไรอ่ะถูกไหมฮะแค่ขับรถไปปรากฏตำรวจบอกไงรู้ไหมฮะใช้ช่องสัญญาณสำหรับกรณีการเกิดภัยพิบัติมันจะมีช่องสัญญาณพิเศษไงตูนที่ทุกคนได้รับเหมือนเหมือนกัน
อืม อืม
เราก็เพิ่งทราบเราไม่เคยได้รับข้อความเตือนภัยพิบัติอะไรเลยแต่ไอช่องสัญญาณนี้กลับถูกเอามาส่งข้อความแบบนี้
ค่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยฮะจนถึงวันนี้เนี่ยโดนคนที่โดนหลอกสูญเงินไปแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านฮะเอาฟังเสียงเจ้าหน้าที่นะครับรองผู้บัญชาการสอทครับพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญพูดถึงเรื่องนี้ฮะอุปกรณ์
อันแรกก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับปรากฏตามหมายเลขหนึ่งนะครับเรื่องที่สองก็คือจะมีแล็ปท็อปซึ่งมีโปรแกรมอยู่นะครับอันที่สามก็คือในเรื่องของเสาสัญญาณคือ antenna นะครับอันที่สี่นะครับทางทางทางผมนะฮะจะเรียกว่า สติงเรย์นะครับส่วนรายละเอียดเมื่อประกอบเป็นสี่ส่วนนี้แล้วนะครับก็จะอุปกรณ์เหล่านี้จะทำตัวสร้างเป็นเสาสัญญาณขนาดเล็กนะครับเสมือนเป็นเสาสัญญาณมือถือนะครับ หลอกโทรศัพท์มือถือรอบๆบริเวณนั้นให้มารับข้อมูลส่งผ่านมันนะครับเพื่อจะได้ดักส่งข้อมูล เอส เอ็ม เอส
คุณผู้ชมอ่ะทีนี้ยกตัวอย่างผู้เสียหายด้วยความเคารพนะครับก็จะได้เป็นวิทยาทานละกันหนึ่งในผู้เสียหายบอกว่าคือพอได้รับข้อความปุ๊บตกใจมากก็กดลิงก์เข้าไปเลยพอกดลิงก์เข้าไปเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมมันเป็นการ add ไลน์แต่ทีนี้พอ add ไลน์เข้าไปอ่ะตูนทุกไลน์จะขึ้นข้อความว่าเป็น K นู้น K นี้ K นั้น
อืม
ให้รู้ว่าเหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร
ค่ะ
คุยต่อไปคุยต่อมาปุ๊บลิงก์สุดท้ายคือกดลิงก์แรก add ไลน์คุยแป๊บหนึ่งมันให้กดอีกลิงก์หนึ่งเป็นการดาวน์โหลดแอปชื่อ K Security
ชื่อก็น่าเชื่อถือ
ปรากฏพอโหลดปั๊บหายไปเลย สามแสน กว่าบาท
กลัวเราก็เลยกดเพิ่มเพื่อนแล้วก็คุยกับเขาไปต่างๆนานาเขาก็ให้เรากดแอปแอปหนึ่งที่เหมือนเขามาลงมาลงแอปเรียกว่า K K Security
พอเรากดเข้าไปอะค่ะ มันคือการทำการรีโมทโทรศัพท์เรา มันก็จะขึ้นหน้าขึ้นมาเหมือนเหมือนเหมือนเรากำ
เอาเบื้องต้นตำรวจเนี่ยจับนายสุขสันต์อายุ สี่สิบ ปีพร้อมกับพวกรวม หก คน เครื่องเนี่ยมี สี่ ตัว รถ สี่ คันนะตูน
อืม ค่ะ
แสดงว่าวันหนึ่งก็ แปดหมื่น กว่าข้อความ
อืม
โอ้โหจับไปได้ละหนึ่งกลุ่มครับ
ขอบคุณที่รับชมครับผม หากมีประโยชน์โปรดแชร์ต่อๆไปนะครับ